ก็ วันนี้นะไปเห็นคลิปมาคลิปหนึ่งนะเป็นเด็กชาวจีนนี่แหละนะเขาสูง 169 นะครับไม่ถึง 170 เลย แล้วแม่งแบบกระโดดดั้งได้แบบว่าไอ้นี่อย่างชิวนะครับ คือโดดสูงมากนะซึ่ง เขาก็ต้องฝึกนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะเกิดมาเขา169 170 แล้วเขาจะกระโดดดั้งได้เลย เขาก็ต้องฝึกต้องดั้งนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความฝันของหลาย ๆ คนที่อยากจะดั้งได้ใช่ไหม ซึ่งเขาก็โชว์เลยแล้วเขาก็มีคอร์สนะ ให้แบบว่าไปฝึกตามอะไรเงี้ยคุณก็ลองไปกดเข้าไปดูแล้วกันนะแต่ว่าผมก็มีมุมมองนึงอยากจะมานำเสนอก็คือคุณตัวเล็กอ่ะ170อ่ะ คุณจะไปฝึกฝืนกระโดดดั้งไปทำไมนะครับ ในเมื่อ เวลาคุณไปเล่นจริงๆอ่ะคุณไม่มีโอกาสจะได้หลุดไปดั้งหรอกนะครับ หรือถ้าคุณโดดสูงจริงอ่ะคุณโดดได้แค่ถึงห่วงอ่ะ แต่พวกสูง190สูง2เมตรอ่ะมันกระโดดคว้าไปก่อนคุณแล้วเพราะมันยาวกว่าคุณยืดไปมันก็ถึงแล้วนะผมก็เลยอยากจะแชร์ว่า ไอกระโดดสูงมันก็ดีมันก็เท่อะนะแต่เวลามันใช้จริงเนี่ยมันไม่ค่อยได้เรื่องนะครับไปเน้นซ้อมชู้ตกันดีกว่านะครับแล้วก็จะได้ไม่ปวดเข่าด้วยนะครับคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะเพราะว่าพวกโดดสูงเนี่ยพออายุเยอะๆไปแล้วเนี่ยเข่าแม่งเสื่อมแม่งแบบ เล่นบาสไม่สนุกอ่ะ